หลังจากที่ทางสหภาพบุคลากรทางการแพทย์แห่งเกาหลีนะครับได้ออกมาท้วงติงมิวสิกวิดีโอเพลง Love Sick Girls ครับว่านำเสนอภาพลักษณ์ของพยาบาลอย่างไม่เหมาะสม เพราะเป็นการแสดงบทบาทของนางพยาบาลว่าเป็นเพียงวัตถุทางเพศเท่านั้น ล่าสุดครับทางค่าย YG Entertainment ก็ได้ออกมาแถลงการแล้วนะครับว่าจะลบทุกฉากที่เจนนี่สวมชุดนางพยาบาลออกจากมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ทั้งหมดครับ ส่วนของเนื้อหาในแถลงการของ YG ก็มีอยู่ว่าทางเราได้ตัดสินใจหลังจากที่มีการประชุมกัน เป็นเวลานานเลยนะครับว่าจะขอตัดฉากที่มีนางพยาบาลใน MV เพลง Love Sick Girls ทิ้งทั้งหมดครับ
โดยหลังจากที่ตัดฉากนางพยาบาลออกไปแล้วนะคะ ทางทีมงานก็จะปล่อยมิวสิกวิดีโอเวอร์ชันตัดต่อใหม่ออกมาให้แฟนๆได้ชมกันให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ ทาง YG นะคะเผยเพิ่มเติมว่าทางค่ายเนี่ยขอถือโอกาสนี้เป็นบทเรียนในการทบทวนการกระทำของทางค่ายเอง รวมถึงครีเอทีฟแล้วก็ทีมงานทุกคนเพื่อที่จะทำมิวสิกวิดีโอที่ดี และมีความรับผิดชอบต่อสังคมมากกว่านี้ โดยทางค่ายนะคะต้องการที่จะขอโทษนางพยาบาลทุกๆคนที่รู้สึกไม่สบายใจกับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ ซึ่งทางค่ายเองเนี่ยขอแสดงความเคารพต่อนางพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆท่าน ที่ในตอนนี้นะคะต่างก็อุทิศตนเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยในชาติอยู่ในขณะนี้ด้วยค่ะ